สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blockman Go นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับสำหรับเกมนี้สำหรับ map ที่มีชื่อว่า Hero Tycoon นั่นเองนะคือผมบอกไว้ท้ายคลิปที่แล้วนะครับว่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่นกัปตันอเมริกาให้ดูใช่ไหมแต่ว่านะครับพอเข้ามาแล้วผมรู้สึกว่ากัปตันมันแรงโง่เกินไป <laughs> คือมันถือปืนแบบกับถือโล่เนี่ยผมก็เลยจะเลือกเล่นเป็นธานอสแทนนะครับคุณผู้ชมก็คงไม่ว่ากันนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าหน้าม่วงกันนะครับไอ้มันม่วงของเราธานอสนะครับผม เอ้ยผมเลือกธานอสไม่ได้เหรอ คือตัวธานอสไม่ต้องซื้อนะครับคุณผู้ชมผมเลือกเป็นอะไรดีวะ เป็นนี่ดีกว่า ใครก็ไม่รู้นะครับ คือผมรู้สึกว่าตัวนี้มันจะมี sniper หรือเปล่าวะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับมันคือตัวที่ผมเล่นเป็นสไปเดอร์แมนนะครับแล้วก็เล่นเป็นเดดพูลคือโดนมันยิงรัวๆเลยนะ อุ้ยไอรอนแมนคิวไอรอนแมนตายไปแล้ว ลองเร่งสร้าง tycoon ของเราคุณผู้ชมตอนนี้ครับเราสร้างรั้วได้แล้วเวลาสร้างรั้วได้เนี่ยคือมันจะให้บันไดมานะครับ ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเอาไปทำอะไรแต่ว่าเราสามารถขโมยเงิน จาก tycoon นี้ดีกว่า มีเท่าไหร่วะน่ะ50ป่ะ0ไม่มีใครมาเริ่ม tycoon เนี้ย ตอนนี้นะครับเครื่องผลิตของเรามีทั้งหมด3เครื่องแล้วเฮ้ยตอนนี้เราอยู่เป็นอันดับหนึ่งเลย ต่อไปเราสร้างผนังครับคุณผู้ชมขึ้นมาผนังเรียบร้อยแล้วก็ของตกแต่งทำไมฮีโร่ตัวนี้มันไปอยู่ข้างนอกวะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับปกติคือของตกแต่งนะครับมันจะอยู่ข้างในไง ไหนขอดูดิว่ามันคืออะไรกันนะ พอสร้างมาแล้วโอ้ <laughs> เป็นสวนหน้าบ้าน <laughs> อ๋อของตกแต่งเป็นอย่างนี้นี่เองโอเคแล้วก็ซื้ออีกอันหนึ่ง ได้รู้ว่ามาแล้วคุณผู้ชมโอเคของตกแต่งนอกบ้านนะครับหายไปแล้วไม่มีซื้อแล้วนะครับทีนี้ครับเราก็ซื้ออุปกรณ์ นี่ไงอู้ sniper <laughs> sniper อันเริ่มเลย ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามุมกล้องผมมันจะ bug เป็นที่ร้อยแล้วนะครับ ทำ <laughs> ไมมุมกล้องเป็นอย่างนี้เนี่ย อุ้ยตายนะตายนะ ไม่หลบตายนะโดนหัวนะโดนหัวนะไม่หลบตายนะ1 2ยิงเผื่อเขาเรียก อุ้ยมันหันไปดูแล้ว เขาเรียกยิงเผื่ออุ้ยยิงไม่โดน ยิงขา ยิงหัว <laughs> เอาดิมึงเอาดิ ยิงไม่โดน กูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย <laughs> แรงทีนึงคือแบบแม่งปากจะจัดโอเคโอเคเรามาตรงนี้คือมุมกล้องมันบั๊กอะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพยายาม มาดิอุ้ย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 เรามีสไนด์มันมีระเบิด เรื่องน่าเศร้านะครับคือมุมกล้องผมมันบั๊กไว้คุณผู้ชมตอนเนี้ย คือผมไม่สามารถที่จะเล่นได้เลย <laughs> มุมกล้องกูเป็นอะไรเนี่ย
Later.
เมื่อกี้นะครับมันเกิดเรื่องน่าเศร้านะครับก็คือมุมกล้องผมมันบั๊กนั่นเองนะเพราะงั้นคือเราจะมาเล่นไอรอนแมนอะไรกันนะสำหรับตานี้ เดี๋ยวผมขอข้ามไปตอนที่โรงงานมันเสร็จระดับหนึ่งเลยก็แล้วกันนะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอนี่ขโมยเงินกูเลย คือตอนนี้นะครับเกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้น คือผมได้ระเบิดนี้มาใช้ของไอรอนแมนนะครับแต่ว่าผมไม่สามารถยิงออกไปได้เว้ยคือผมไม่รู้นะว่ามันเป็นที่อะไรนะครับคือเนี่ย มันยิงไม่ออกแต่มันกลายเป็นทุบแทน <laughs> กูต้องทำไงวะเนี่ยในเมื่อผมนั้นโจมตีไม่ได้นะครับผมก็จะเป็นไอรอนแมนนะครับเพื่อนบ้านที่แสนดีนั่นเองนะ <laughs> เราจะไม่ไปบาดหมางกับใครนะครับโอเคเราจะสร้างโรงงานของเราเนี่ยครับแบบคนรวยอยู่แบบรวยๆนะครับไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับใครอะนะ <laughs> คืออยากยุ่งมากเลยแต่ว่ามันยิงออกไปไม่ได้เนี่ย ตอนนี้นะครับเงินข้างนอกผลิตออกมาแล้วเรามาวิ่งเก็บเงินกันดีกว่านะครับผู้ชมที่ละ600 600นะครับผมโอเคตอนนี้อุ้ยตอนนี้ร่ำรวยเงินทองจัด ผมมี 2,900 แล้วนะครับแป๊บเดียวโอเคนี่แหละนะคือเคล็ดลับในการสร้างไทคูนของเราให้ได้เร็วที่สุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอนี่300ของกู300ของ โอ้โหได้9เหรียญ แถมยังโดนมันทุบอีก 1,200 ครับโอเคอุ้ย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 ใครไม่เข้ามาทุบกูไหนเลยวะเนี่ยเฮ้ยอย่าพึ่ง ผู้ดูแลช่วยผมด้วย วายเข้าไม่ได้มา <laughs> สวมหน้าเว้ยสวมหน้า <laughs> โอเคเรามาสร้างผนังกันดีกว่านะผู้ชมก่อนที่อุ้ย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 มันมาออกไปไม่ได้แล้วมึงอะ ติดอยู่ในบ้านกูซะ <laughs> เว้ยออกมาไม่ได้เว้ย ใช้วิธีขังอ้าวติดบันไดไม่ได้ด้วยอ้าวอ้าวบันไดหมดอ้าวบันไดหมด <laughs> สมหน้าซ่าดีนะมึงอะเรามาสร้างโรงงานข้างนอกกันดีกว่านะครับผม SOS <laughs> No <laughs> ไม่ยังไงฉันก็ไม่ช่วยแกหรอกนะ <laughs> ตอนนี้เราใช้พลังไม่ได้นะครับแต่ว่าเราใช้สมองว่ะคุณผู้ชม เว้ยออกไปได้เว้ยสมหน้า เราขังไว้นี่ครับแล้วเราก็ไปวิ่งเก็บเงินกันต่อดีกว่านะครับคุณผู้ชม900 900แล้วก็900ครับผมคือมันฆ่าตัวเองไม่ได้ด้วยนะครับคือมันแบบปุ่มรีตัวเองไม่ได้ด้วยนะ มัน <laughs> ไม่มีปุ่มฆ่าตัวตายสินะสมหน้ามันก็อยู่แบบนั้นไปแล้วนะ อุ้ยมาขโมยเงินเรารัวๆเลยว่ะไม่เป็นไรนะครับนายเอาไปเลยเงินกระจอกกระจอกแบบนั้นนะ <laughs> ส่วนผมนะครับวิ่งไล่เก็บกองละ600กองละ1,000ตรงนี้ดีกว่านะ <laughs> สมน้ำหน้าแกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนสเตนเฮ้ยอ๋อมึงควรจะช่วยคนไม่ใช่เหรอ ไอหมอนั่นมันออกไปได้ไงวะ 1,700 นะครับผมโอเคถ้าเกิดไม่โดนขโมยไปนะครับมันน่าจะได้เยอะกว่านี้เยอะเลยนะไอหมอนั่นมันไม่เข็ดโอเคเดี๋ยวผมขอสร้าง อุ้ยอุ้ย ต้องสร้างไหนต่อวะอย่าพึ่งอันนี้เพดาน900บันได1,200ครับโอเคชั้น2ได้ละโอเคขึ้นไปดูข้างบน มันอยู่ข้างบนเหรอวะโอเคไม่อยู่ คือผมว่าฮีโร่ที่โกงที่สุดนะครับคือไอตัวที่มันมีระเบิดอันนี้แหละเว้ยก็คือไอรอนแมนนั่นเองนะครับคือมันแบบยิงระเบิดมาได้ไงแต่คือผมไม่สามารถกดใช้ได้ไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตอนนี้ครับเราเกิดปัญหาก็คือเงินเราหมดครับคุณผู้ชมเพราะงั้นคือเราต้องไปเก็บนี่เต็มแล้ว600 ข้างบนมาแล้วข้างบนมาแล้วโอเค ข้างบนนะรู้สึกว่ามันจะแม็กที่ 1,600 หรือเปล่านะ 1,600 หรือ 1,500 ก็ไม่รู้นะครับโอ้ยแต่ที่รู้คือมันกองละพันกว่านะ คือผลิตเร็วมากนะข้างบนแป๊บเดียวนะครับเราวนกลับมาเก็บได้อีกแล้วคือถ้าผมเฝ้าอยู่บนนี้นะครับคือยังไงผมก็รวย ในที่สุดนี่ครับผมก็ได้มาแล้วสูตรไอรอนแมนนั่นเองเฮ้ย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 มึงมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่ามาตีกูเดี๋ยวทำไมบ้านกูเป็นรูเนี่ย มันขุดได้ด้วยเหรอ เฮ้ยโอ้โหชุดไอรอนแมนกูไปใส่ด้วย ใครตัวจริงใครตัวปลอมวะเนี่ยชิบหาย ต่อไปนะครับเราก็มาสร้างชั้น3กันดีกว่านะคือปล่อยไอ้พวกนักเลงพวกนั้นไปนะครับคือยังไงเราก็สู้เขาไม่ได้ไง เราก็ได้แต่ก้มหน้าสร้างไปนะครับคุณผู้ชม ทำไมมึงขุดบ้านกูเป็นรูได้วะเนี่ย หรือว่าจริงๆแล้วคือมันทุบกระจกออกอุ้ยอุ้ยอะไรของพวกมึงเนี่ย อ๋อใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูเป็นไอรอนแมนใจเย็นๆกับกูหน่อยเพื่อนขออ๋อ แม่มเอ้ย เฮ้ยผมยิงไปแล้ว เฮ้ยมันต้องคลิกขวาก่อนคุณผู้ชม ไหนใครมันแกล้งกูไว้วะดร.สเตนนะฮะมึงห้าวนะเหรออยู่ไหนวะดร.สเตนคิวเดดพูลนะครับสเตนแม่งแบบอย่างเอามึงอย่างเดือดเลยใช่ไหม เอ้า อะไรคือออกเกมกันหมดเลยวะเนี่ยงั้นผมก็ต้องขอจบคลิปไว้ที่ตรงนี้ก่อนเลยกันนะครับคือมันมีคนออกเกมไปหมดแล้วนะครับคือไม่มีใครสู้เราแล้วนะ <laughs> คือออกไปกันหมดเลยนะครับยังไงก็ต้องขอฝากเกม Blockman Go ไว้ด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากที่จะเล่นก็สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับผมสำหรับ map นี้นะครับก็เป็น map ที่ชื่อว่า Hero Tycoon นั่นเองนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้านะบ๊ายบายครับ